ยังบ่ได้ไล่ดิ
สวัสดีครับพี่น้องปองกูพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศ โอ้ย <laughs> แอมเลยอะพี่น้อง
ไปที่งาน
โอ้โอ้โอ้ของแท้ยุ่นนะครับบรรยากาศโอ้ยแดดลมลมตกแดด
มั่งมั่งมั่งไอ้ลูก
ฟ้าสีทอง
ไม่ต้องมายืนพูด
เออนั่นบอกแล้วจะไปแง่ไปนะครับ พี่น้องนี่กับบรรยากาศนะครับ เวทีเสียงสะออนนะครับ นี่จะไปเป็นแบบใดนะครับ พี่น้องแผงหลังกำลังขึ้นนะครับ พี่น้องบันไดหลังกำลังขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อวันที่ 6ที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องครับ หมอลำเสียงสะออนนะครับ พี่น้องนี่ครับ วันที่ 6นี้ได้ยินข่าวว่าหน้างานก็สิเก็บบัตรครับพี่น้องครับ บัตรจะจักบาทนั่นก็รอลุ้นทางเพจเพิ่นแจ้งเด้อนะครับ พี่น้องสนามกว้างมากเลยครับ พี่น้องสนามกว้างมากเลยนะครับค่ำแล้ว แต่ในโทรศัพท์แจ้งนะครับ เดินนี่โอ้ยแต่มันลงก็มันเต็มเลยครับ พี่น้องบรรจุคนหลายๆมันปิดเปิดวงอยู่นี่ก็สิคักอยู่นะครับ พี่น้องแม่นรถก็แม่นไปจอดไว้บ้านหลังบ้านสามหลังนะครับ จอดรถที่จอดรถก็อยู่บ้านสามหลังนะครับ เนาะอันนี้ก็แม่นอ้อมแบบนั้นเนาะนะครับอ้อมแบบกระจังแม่ค้าแม่ขายก็อยู่ริมๆข้างเอานะครับ พี่น้องครับนี่โอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้อง <coughs> ที่กว้างมากๆนะครับ พี่น้องบรรจุคนได้หลายพันเติบนะครับ โอ้ยมันเต็มนี่ก็คักคักอยู่นะครับนี่นะครับ แต่มันปิดเปิดวงอยู่ในนะครับ อยู่ในสำนักงานก็คักโพดแล้วนะครับ พี่น้องก็อ้อมไปประมาณส่ำนี้นะครับ เอาไว้แม่ค้าแม่ขายนะครับส่วนแม่นรถก็แม่นไปจอด อยู่พูนดูหลังบ้านสามหลังก็อยู่เลาะบ้านสามหลังก็เดินกว้างครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มันอยู่บ้านสามหลังก็เดินกว้างกว้างเติบนะครับวงปิดเปิดวงนี่นะครับ เดี๋ยวลองมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเสียงสวรรค์จะเป็นในรูปแบบใดนะครับ ว่าเพิ่นจะล้อมสังกะสีแบบใดนะครับ พี่น้องจังมาถาเบิ่งกันนะครับถือว่า เวทีก็กว้างขวางมากครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับ พี่น้องสถานที่ก็กว้างขวางมากนะครับ นี่แม่นอ้อมสังกะสีก็อ้อมนี้เอาซ้ำนี่พ่อนี่นี่ครับ ตรงนี้ก็เอานะครับแม่ค้าแม่ขายก็อยู่ข้างนอกรถลากก็ไปจอดอยู่พูนรอบบ้านสามหลังนี่ก็ ถือว่าคักเติบนะครับพี่น้องครับ นี่ ผู้ใดแวะมานะครับ ติดกับทางใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ทางไกลๆก็มาเบิ่งเด้อ หมอลำเสียงสะออนเปิดนะครับ ม่านทำการแสดงถือว่าเป็นไลฟ์สด EP แรกก็ว่าได้นะครับ ของเสียงสะออนนะครับ แบบหมอลำแบบมินิมินินะครับพี่น้อง ราคาจ้างพอฟังนะครับ แสนปลายๆ นี่ครับ สามารถรับใช้เจ้าการเจ้างานนะครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังทรัพย์บ่ฮอดนะครับ พี่น้องก็สามารถเอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อนะครับ หมอลำแบบมินิมินินะครับ หมอลำเสียงสะออน พี่น้องหรือว่าจะแบบมักแบบลำซิ่งนะครับ ลำซิ่งวาไรตี้ มีเบิดนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นลำซิ่งกับวาไรตี้ก็มีเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับ กับหมอลำเสียงสะออนนี่ครับ โอ้ย ที่ได้เปิดวงปิดวงอยู่นี่ก็คักแล้วนะครับ หม่องจอดรถจอดลาก็จอดอยู่บ้านสามหลัง นี่อ้อมส่ำนี่ก็พอ อันนี้เหลือนี่ก็ไว้ให้แม่ค้าแม่ขายเพิ่นนะครับ อนาคตข้างหน้าว่านะครับ ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามันเฮ็ดห้องน้ำอยู่หรือนี่เนาะ ห้องน้ำก็เฮ็ดไว้ตรงนี้ ไว้ปิดวงเปิดวงโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ถือว่าที่ก็กว้างนะครับ กว้างไว้ ถ้าที่นี่ก็กว้างส่ำวันกว้างกว่าอันหมอชิต 2 พุ้นล่ะครับ นี่ที่กว้างมากเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมาสำนักงานก็สิรู้นะครับ แต่เบิ่งในกล้องทรงแคบๆ นะครับ แต่ที่กว้างมากนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหนทางนะครับ หนทาง นี่ เป็นทางเส้นโกสุมท่าพระนะครับ พี่น้อง ไปมาหาสู่ง่ายนะครับ ติดกับหนทางเลยครับพี่น้องครับ นี่สำนักงานติดกับหนทางเลยนะครับ ถ้าแม่นมื้อวันที่ 6 พี่น้องมาก็สิเห็นไฟวึบวับวึบวับแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ฝากพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้เด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิขายบัตรนะครับ บัตรกลุ่มนะครับ บัตรประตูหน้างาน เดี๋ยวถ้าเพิ่นแจ้งว่าสิราคาเท่าใด แต่ถ้าใครมาไม่ได้พี่น้องครับ บัตรกลุ่มปิดนะครับ ทักไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินเลยเด้อนะครับ ทักไปที่เพจเพิ่นสิมีแอดมินขายบัตรอยู่ในกลุ่มนะครับ พี่น้อง อยู่ในเพจนั่นแหละนะครับ พี่น้อง ถือว่าเป็น EP แรกนะครับ พี่น้องสนับสนุนไปนะครับ สนับสนุนกับทีมงานเสียงสะออนเพชรลำเพลินนะครับ เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เล่นแบบมินิมินิคอนเสิร์ต พี่น้องจะเป็นรูปแบบใดนะครับ เพียงเสียงไฟแสงสีเสียง เพิ่นจะจัดแบบใดพี่น้อง เข้ากลุ่มปิดได้เลยเด้อนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าเวที 10 ห้อง ถือว่ากว้างขวางมากครับพี่น้องครับ เวที 10 ห้องถือว่ากว้างขวางมากนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวแม่นเต็มเดิ่นนี่ก็หลักพันสองพันเติบพู้นแหละครับพี่น้อง หลัก 2-3 พันได้นะครับ บรรจุคน นี่นะครับ มื้ออื่นก็ทีมไฟก็สิมาแล้วครับ ทีมไฟทีมจอนะครับ วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็เตรียมสแตนด์บายนะครับพี่น้อง รันไฟรันแสงสีเสียงนะครับ ว่าเพิ่นจะจัดรูปแบบใดนะครับ ของเสียงสะออน พี่น้องฝากแหน่เด้อนะครับ ผู้ใดอยู่ทางไกล เขตขอนแก่น เขตสารคามนะครับ เขตบรบือ ละแวกร่วมเคียงนี่พี่น้องสามารถมาได้ครับ เพราะว่านะครับ เพิ่นขายบัตรอยู่หน้าประตูนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ตรงนี้แหละนะครับ จะเปิดตั้งโต๊ะขายบัตรอยู่นี้ พี่น้องมาเลยเด้อนะครับ นี่เวทีเสียงสะออนของเรานะครับ พี่น้องฝากพี่น้องเจ้าการเจ้างานนำนะครับ ถือว่าเป็นมื้อแรกเลยนะครับ เป็น EP แรกของเสียงสะออนครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อนะครับ เวทีเรากำลังทำนะครับ ถือว่าใหญ่มาก 10 ห้องดีครับพี่น้อง เป็นเวที 10 ห้องเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง แดดร่มลมตกครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลินมานะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเป็นช่วงๆ ระยะๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ